ສະບາຍດີ
สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้องน้อยสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่เฮือนสาวสุเนาะ สาวสุได้มาแต่ไทยเนาะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย โอ้ งามขึ้นกว่าเก่าเด้นี่ หน้าก็มีออร่าเนาะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเป็นจั่งใดเสี่ยว
กะ
กะ เป็นจั่งใดแหละ <laughs> ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอะ ถามว่าเป็นจั่งใดหา ม่วนบ่ หรือว่าแนวใด บ่ทุกข์บ่ เวียกหั้นนะ
บ่ทุกข์ ม่วน ได้เงินพร้อม
น่ะ พาไปหน่อยติ เขายังฮับคนอยู่บ่แหละ
บ่ บ่ฮับ เขาบ่ฮับคนสวย
แสดงว่ากูสวยแล้วซะ <laughs> มื้อนี้เพิ่นก็มาหาก็ฮอดลาวเป็นมื้อทำอิดเนาะ หาก็มาฮอดเดี๋ยวนี้เลยได๋นี่
หาก็ลงรถเลย
แม่น เฮาก็มาลัดเพิ่นเนาะ แม่นยังได ไปกินซี้นดาด <laughs> เฮาอยากซี้นดาดเนาะ เฮาบอกเพิ่นตั้งแต่เมื่อวานมื้อซืนนี่พุ้นแหละ ตั้งแต่เพิ่นสิมาพุ้นแหละเนาะ ว่าอยากกินซี้นดาด พี่ทั้งเดียวนี่คืออยากเขินๆ อายๆ บ่เฮ้ย
บ่ได้เข้ากล้องโดนละ
บ่ได้เข้ากล้องโดนละ เขินๆ อายๆ เนาะเพิ่นเนาะ เฮือนเพิ่นหว่างฝนตกกี้นี่ เฮือนเพิ่นน้ำท่วมเบิ่งนี่ ป้า ท่วมหมดเลยได้เฮือนเพิ่นนี่ จนว่าเพิ่นถ่ายให้เฮาเบิ่งเนาะ ท่วม เฮือนเฮาก็เกือบท่วมเนาะ ท่วมแต่ทาง ดีแต่มันบ่ท่วมเฮือน โอ้ มีแต่ขี้ตมเลยเด้อนี่ โอ้ เบิ่ง เฮาสิให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะ เฮือนเพิ่น โป้ ทุกคน เฮาสิให้เบิ่ง พะลาดหัวแตกลงนี่ผัดเห็นเป็นละ เห็นลายเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ อันนี้เขาเจ้าอัน ปูพื้นได๋ อันนี้ปูพื้น แต่ว่าน้ำท่วม โอ้ เฮือนหลังนี้เพิ่นบ่ได้อยู่ดอกเนาะ พี้เพิ่นอยู่หลังพี้ สาวสุ นี่ โอ้ มาบัดนี้ขาวกว่าเก่าเลย เพิ่นผัดคนขาวอยู่แล้ว
งามกว่าเก่า
งามกว่าเก่า
ถืกน้ำอยู่ไทย
ถืกน้ำอยู่ไทย เลี้ยงซี้นดาดข่อยบ่มื้อนี้
ตายไป
เลี้ยงอีหลีบ่ แท้บ่
จ้า
เจ้าคือมักใส่แมส ปานนั้นว่าแพ้แมสเลยใส่แมสนะ
ย้านเจ้าหนี้จื่อหน้า
ย้านเจ้าหนี้จื่อหน้า เจ้าติดหนี้ไผหลาย ผู้เบิ่งอีแม่ก็แน่เบิ่งลูกสาวอยู่เนาะ <laughs> ขายเครื่องออนไลน์เด้นี่พู้น
โลชั่นน้ำหอมเด้อ
ไผรู้สึกว่าตัวเองมีกลิ่นโตหรือว่าเหม็นๆ เนี่ยก็มาใช้บริการเราได้เด้อ มาซื้อซอยลาว หลอดบ่แพงดอกเนาะ
เลย
หลอดบ่ฮอด 100 ซ้ำ บ่ฮอด 100 แม่นบ่ โอ้ ไปบัดนี้ เฮาหิวข้าวแล้วเนาะ ไป เบิ่งทางลงเฮือนเพิ่นกันเนาะ โอ้โต ไปยัง ໂອ້ ເພິ່ນຊິໄປສົ່ງເຄື່ອງເລີຍເນາະ. ຮ້ອນ ຮ້ອນສຸເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເຫັນເພິ່ນດົນ ຄືຊິບໍ່ຄິດຮອດເນາະ ມີແຕ່ຢາກໄປຢ່າງດຽວ.
ຄິດຮອດຫັ້ນແຫຼະເນາະ ໄປ.
ມື້ແລງນີ້ໄປໄດ້ຈັກສອງສາມແກ້ວເນາະ.
ຈັດໄປ.
ໂອ້ ຈະໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ. ສາວສຸກກໍຂັບລົດໄວຢູ່ເດ້ນະທຸກຄົນເອີຍ. ເບິ່ງແດ່ ສັດໄປຈົນຕົວ. ແຖວນີ້ແຕ່ກີ້ນະ ນ້ຳຖ້ວມໝົດໃດ໋ ຕອນນັ້ນເຮົາເອົາລົງເນາະ ແຖວນີ້ນະຖ້ວມໝົດເລີຍ. ແມ່ນ ສາວສຸກັບເພິ່ນເຄີຍເຂີນອາຍໆເນາະ ເພິ່ນບໍ່ຢາກເປີດແມສ ເພິ່ນອາຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເຫັນດົນເລີຍ ຈັກເດືອນໄປໄທອະ?
5 ເດືອນແລ້ວມາຕອນສົງການແລ້ວກໍ
4-5 ເດືອນແລ້ວເນາະ. ວ່າຈະໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ໂອ້ ແບບວິວນະ ວິວຍາມແລງ. ຄັກເດ້. ເປັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ. ນ້ຳຖ້ວມເໝິດ ຕອນເຮົາຂີ່ລົດຂຶ້ນມາແຖວນີ້ນະ ຖ້ວມບັກຄັກ ຖ້ວມຈົນບໍ່ເຫັນປາຍເຂົ້າເລີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາເຖິງຮ້ານແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ມີລູກສາວເຮົາມາດ້ວຍນະ ມິນ.
ຄືເມື່ອຍໝູມີອັນ
ໂອ້ ດົນໆເຮົາຊິໄດ້ກິນນຳກັນເທື່ອເນາະ.
3 ປີແລ້ວນີ້
3 ປີແລ້ວເດ້ ບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນນີ້ ເຫັນບໍ່? 3 ປີແລ້ວເດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນຊີ້ນດາດນຳກັນນີ້.
ເອີ ຫອມ.
ອະ ອີ່ຫຼີ ເຮົາກໍມາແວ່ເອົາໝູ່ໃນນີ້ ບໍ່ໄດ້ແວ່ເອົາໝູ່ເນາະ ຂີ່ລົດຄົນລະຄັນ ອະໄລ ລົດຈັກ ອັດສາມອັດສີ່.
ກິນໄໝ?
ໂອ້ ພັກຜ່ອນແດ່ເດີ ໝູ່ຄູ່ເດີ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ໂອ້ ງາມອີ່ຫຼີມື້ນີ້ເຮີ້ຍ ຊີ້ນ ຕອບແມ່ງາມທຸກມື້. ໂອ້ ມີປາໝຶກນຳໄດ໋ມື້ນີ້ໄດ໋.
ມື້ອະໄລ
ທຸກມື້ອີກ. <laughs> ປາ ເຈສຸຈັດໃຫ້ສາມຊຸດເລີຍເນາະ. ປາ ກິນນີ້ອີຫຼ້າອີເຫຼືອເລີຍ. ແຕ່ເມື່ອໄປແຕ່ຊິບອກແມ່ເດີວ່າໝູ່ມາແຕ່ໄທແລ້ວໝູ່ລ້ຽງ.
ຢ້ານແມ່ຮ້າຍບອກ.
ເປັນຢ້ານແມ່ຮ້າຍ ໄດ້ອອກມາ ບໍ່ໄດ້ບອກເຂົາເຈົ້າ ມາເລີຍ. ເສັ້ນລອດ ຊີ້ນເຂົາເຈົ້າກັນເນາະ. ບໍ່ ເພິ່ນເກັບອອກກິນເສັ້ນລອດ. ເອີ ໂອ້ ไปบ่เฮ้ย
มาไวไปไวอะไร
เขาให้กูมาสดติดมา
อยู่อีกประมาณ3มื้อเพิ่นสิกลับไทยอีกคือเก่าเนาะเพิ่นมาเที่ยวซื่อๆแม่นบ่
เหมือนน้ำมันมีอันยูทูบเบอร์
<laughs>
ว่าบ่ดึกเลยนี่
มื้อนี้เราบ่ได้เปิดเพลงคักๆเนาะบรรยากาศยามแลงโอ้มื้อนี้
มันเผาเพียง
น้ำมีเมีย
ปวดเหี่ยวบ่อีสร้างซื้อให้ลูกแม่กินเองไหม
คือกระลันกระบอกกิน
นี่ก็ซื้อน้อยเฮาก็ซื้อน้อย อันนี้มีนานุชหมู่เฮาเฮียนนำกันรุ่นเดียวกันแต่พุ่นแหละเนาะแต่ม.1พุ่นแหละหาก็ได้เห็นหน้ากันอีกเถื่อ3ปีเห็นเถื่อหนึ่งขนาดบ่แม่นหยังดอก
ตัวได้คือ
<laughs> เพราะว่าซุเฮาก็บ่ได้สู่ลินนำกันเนาะ
ได้ลูกได้ผัว
หมู่ได้ลูกได้ผัวบ่คือสาวสุได้สาวสุโสด
โสด
ตัวติด
<laughs>
ติดคนต่อ
ติดคนใจต่อโอ้โห
เพิ่นเอามาแน่นะ
คักคักอ้าวจ้า
มินจับติดสูเรื่อย
สีนี่มันหนาว
โอ้โหมาแล้วเตาเรามาแล้วนะมื้อนี้จงทองมาเต็มระบบติหืมโดย
ยังอยู่กันทำที่ทำที
<laughs> ว่าวให้ลูกเด้อ
ไม่มีไข่
เราลืมตีเฮ้ย
เราอยู่เฮือนมันบ่มีนะ
อ้าวบ่มีไข่เนาะ
ได้
มันแพง
ไปให้แน่เด้อ
ไข่แตะ70ผู้ใดเอ้ย
หาหน่วย
เห็นบ่ไข่แตะ70ผู้ใดมักกินไข่บ่เฮ้ยเต้าเขาเจ้าคือเอาขึ้นคักอะไรเอออุ้ยดีดใส่โดย มีแต่แม่เอ้ยแม่เอ้ยทางไหนกันเนาะ
มันขึ้นน้ำกูมันเป็นจะ
โอ้ฟังเสียงเนาะ
กาแฟรสรุ่นสองกันนะ
ตอนนี้เราก็ได้ตั้งเตาเลยเนาะทุกคนเนาะอู้เอาซีนเอาผักเอาหยังลงไปสมปิเนาะโอ้หมูเขาก็ใจดีมื้อนี้เลี้ยงค่ะเต็มที่เนาะเพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นก็เลยเลี้ยงเนาะเด้โอ้ไผก็แห้งแห้งสัตว์ขึ้นดวกๆเนาะ <laughs> นี่เราก็มาหมู่3คน4คนทั้งเฮาลูกผู้หนึ่งเนาะนี่กินแล้วก็พริกหมูเฮาพริกให้กินนี่สีนเพิ่นก็คักเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะโอ้ แนมเห็นกันน้ำลายไหลแล้วเนาะ อู้ อยากแฮงอีหลีเฮา สาวสุซิมไปคำแรก เพิ่นบอกว่า อู้ อร่อย เต็มปากเต็มคำเลยเนาะ โอ้ย กินนำกะเขินนำเนาะ เพิ่นบ่ได้สู้ออกกล้อง เพิ่นบ่อยากกล้าออกกล้องปานใดเนาะ นี่ คักๆ มื้อนี้มากินเต็มอิ่มเลย เฮาก็ยังบ่ได้กินจักคำดอกเนาะ เมาแต่ถ่าย <laughs> ให้หมู่กินก่อน หมู่อิ่มแล้วเฮาจั่งกินนำหลัง นี่หมู่เฮาก็กิน กิน กิน เพราะว่าโดนๆ เฮาได้พ้อกันเทื่อ 3 ปี 2 ปีพู้นแหละ จั่งได้มาหากันเทื่อหนึ่งเนาะ มีเวียกมีงานพู้นแหละ เพราะว่าต่างคนต่างบ่มีเวลาว่าง เพราะว่าเขาเจ้าก็อยู่กับครอบครัวเขาเจ้าเนาะ นี่ สาวสุก็กินบ่ได้หลายดอก เพิ่นก็กินสี่ห้าคำ แล้วเพิ่นก็เซาเนาะ เพราะว่าเพิ่นกินบ่หลาย เพิ่นเป็นคนที่กินบ่หลายเนาะ แต่กินได้ตลอดเวลา <laughs> มาตัดภาพมาตอนนี้ เฮาก็ได้กินอิ่มหมดทุกคนเลยเนาะ เตาเฮาตัวนี้ก็ โอ้ เฮาโป่งลงแล้วเนาะ ย้านไฟไหม้หม้อเขาเจ้าเนาะ <laughs> เพราะว่าซี้นเฮาก็ยังเหลือ ยังเหลือจานหนึ่ง กินบ่หมด อิ่มก่อนเนาะ นี่ พากันกินอิ่มแล้ว หนังท้องยาน หนังตาเริ่มหย่อนเลย <laughs> เฮาก็จักสิเว้าได้เนาะ <laughs> ลืมฮอดคำเว้า <laughs> นี่ เฮาก็ปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง แล้วเฮาก็ใส่ถุงเมือนำเนาะ กินบ่หมดแล้วเฮาก็ใส่ถุงเมือ เพราะว่าทางร้านเขาให้ใส่เมือเนาะ เพราะว่าเฮาสั่งมาสามชุด กินหมดได้แต่สองชุด หลังจากที่เฮากินซี้นดาดมาแล้วเนาะทุกคน เฮาก็มาได้มาฮอดเฮือนฮอดชานแล้ว ฮอดเฮือนสาวสุเนาะ เฮาก็มาเหมานี่
อุดหนุนน้ำหอม โลชั่น
อุดหนุนโลชั่นนำเพิ่น เฮาสิเอาไปอาบเนาะเฮา ก็คือเพิ่นขายถูก เฮาก็เลยอุดหนุนเพิ่น คันบ่ขายบ่ถูกนี่เฮาก็บ่อุดหนุนเนาะ เพราะว่าเพิ่นถือมาแต่ไทยพุ้น เพราะว่าเฮาหาซื้อยากน้ำหอมอันนี้
แม่นแล้ว
เฮาก็เหมาไปนำเพิ่น 10 หลอด
บ่อยากได้ก็โยกให้
ใส่เป็นปีเนาะ มื้อนี้อิ่มหลาย ขอบใจเด้อเสี่ยวเด้อ
จ้า
มาแต่ไทยปึ๊บก็เลี้ยงปั๊บ
โอ้ มาเฮาเดือนได้ใจจะได้
ก็คือเฮายังมีข้อแลกเปลี่ยนได้นี่เนาะ
ข้อแลกเปลี่ยน
ถ่ายรูปให้เพิ่น
ยังบ่ได้พอรูปเลย มื้ออื่นเนาะ
เด้อ มื้ออื่น โอ้ย สิแต่งให้หน้าบ่มีสิวเลย แต่งได้ที่มินิ มีแต่ได้แต่อันหารูปนั่นได้เฮ้ย แต่งให้หน้าแบบบ่มีสิว บ่มีฝ้า บ่มีกระ แบบเนียนกริบเลยหั้นนะ
ตัวจริงบ่คือในรูป ขอโทษนำเด้อ
<laughs> อันนั้นทุกคน คลิปนี้ก็จะบ่มีหยังหลายเนาะ เฮาก็จะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เฮาแหน่เด้อ ดูโฆษณาให้จบนะคะเนาะ ไป บ๊ายบาย